ตอนนี้ก็บ่ายแล้วครับผม รถยังแน่นอยู่ครับในห้องเย็นครับวันนี้ ยังแน่นอยู่ครับผมยังโหลดสินค้ากันยังไม่เสร็จเลยครับ ตอนนี้ก็น่าจะบ่ายสามโมงแล้วครับผม เทรลเลอร์ตู้เย็นโหลดสินค้ายังไม่เสร็จเลยครับ บรรดารถสิบล้อก็ ก็ยังไม่ลงได้ลงเหมือนกันครับสิบล้อ ต้องรอเทรลเลอร์ ลงสินค้าเสร็จ หรือขึ้นสินค้าเสร็จนู่นนะครับถึงจะได้ลงครับผม เนี่ยครับสามตู้นี้โหลดเสร็จนู่นนะครับ บรรดาสิบล้อตู้เย็นถึงจะได้ลงสินค้าครับ ยังติดเทรลเลอร์อยู่ครับผม ยังไม่ได้ลงไง
เอางูอะไรนี่งูก็เก่า
เอานะเขาว่าเลือกแล้ว ครับตอนนี้รถเทรลเลอร์ก็ขึ้นเทียบน้ำหนักแล้วครับผมเพราะว่าหกล้อลงมาแล้วครับ ชั่งน้ำหนัก ไปครับท่านผู้ชมครับผมจะพาไปเดินไปดูข้างในครับผม ข้างในก็ยังแน่นอยู่นะครับ วันนี้ก็มีรถพ่วงผ้าใบครับผม มาลงสินค้าเหมือนกันครับผม ไม่ทราบว่าเอาอะไรมาลงเหมือนกันนะครับ มาลงที่ห้องเย็นนะครับ ตอนนี้สิบล้อตู้เย็น ก็เพิ่งได้ลงครับผมอันนี้คันนี้ก็มาแต่เมื่อคืนครับผม ถ้านับจากสิบล้อแล้วก็น่าจะเป็นคันที่ ห้าครับผมเพิ่งได้ลงนะครับ เขาเพิ่งเลือกลงครับผม ลงคู่กับรถ พ่วง ผ้าใบครับ เข้าช่องติดกันครับ ลากยัง
ลากลากกำลังลากกำลังลาก
ลากแล้ว เหรอ ลงไปกี่เลทแล้ว
ประมาณสองสามเลทเนี่ย
เหรอ
อืม
เขาจะให้ลงต่อไหมเนาะ
ยังไม่ได้ถามเลย
นะ อืม ตอนนี้พี่เขาก็ได้ลงของแล้วครับ คืนนี้ก็กลับไปกลับไปเย็นนี้ก็คืนนี้ก็น่าจะได้ ได้อีกเที่ยวหนึ่งไหม
ได้ได้
ได้นะ
ได้
อืม เทรลเลอร์คันนี้ก็ น่าจะจอดรอขึ้นเหมือนกันครับผมคันนี้ จอดรอขึ้นสินค้าครับ คันนี้ก็เป็นหกล้อครับผม ก็จอดรอขึ้นสินค้าเหมือนกันครับผม ก็รอคิวครับผมตามคิวครับผม ตามคิวครับเพราะวันนี้รถเยอะครับผม ได้กี่เที่ยวแล้ววันนี้
<laughs> เที่ยวเดียว
ได้เที่ยวเดียวอ๋อนี่ก็รอขึ้นเหมือนกันเหรอ
รอขึ้น
โอ้จะได้ขึ้นตอนไหนรถเยอะมากเลยวันนี้
เต็มเลยนะ
นะ ยาวเลยขนาดผมมาแต่เช้ายังไม่ได้ลงเลย ยาวเหยียดยาวเหยียดนอนรอยาวๆ ไปครับ เดินไปดูเฟสสองครับผม เมื่อกี้ผ่านเฟสหนึ่งมาแล้วครับ ตอนนี้ผมก็จะเดินเข้าผ่านเฟสสองครับผม ว่าเป็นยังไงครับด้านเฟสสองรถเยอะ เหมือนเดิม วันนี้หัวลากล้วนๆครับวันนี้เทรลเลอร์ตู้เย็นล้วนๆครับ เดินไปดูครับผมพาท่านผู้ชมไปดูครับ แต่วันนี้ส่วนมากเฟสสองมีแต่หัวลากเหมือนกันครับผม เยอะมากเลยวันนี้ นี่ก็รอขึ้นนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่เฟสสองแล้วนะครับรอขึ้นครับ ตอนนี้เทรลเลอร์ก็กำลังถอยเข้าช่องนะครับผมเฟสสอง แต่แกก็ได้มาได้ได้เข้าไวครับผม เห็นแกมาได้ประมาณสักสี่สิบห้าสิบนาทีครับ ตอนนี้ก็ได้ถอยเข้าช่องนะครับเทรลเลอร์คันนี้ครับ ยาวเลยลูกพี่ยาวไปเลย ยาวอีกครับยาวอีกครับ ยาวไปเลยยาวไปเลย เดินหน้าอีกครับเดินหน้ามาอีก อีกครับอีกครับอีก เออแกถอยเข้าช่องอยู่ครับ โอ้ต้องชิดซ้ายหน่อยนะครับผมว่านะ เทรลเลอร์ตู้เย็น เฟสสองครับฝั่งนี้ นู่นครับเยอะครับเฟสสองวันนี้เฟสสองรถเยอะครับ รถเทรลเลอร์ตู้เย็นล้วนๆครับวันนี้ครับ เฟสสองครับผม นู่นนะครับ ครับผมเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาดู วอลโว่รุ่นนี้ครับโคตรคลาสสิกมากครับผม คลาสสิกมากครับ สวยครับผม ผมชอบมากครับเป็นที่แบบเป็นรถที่คลาสสิกมากครับผม ในความรู้สึกของผมนะครับ เนี่ยครับ คันนี้คันหนึ่งครับผม คันนี้ก็คลาสสิกเหมือนกันครับผมหัวลากเทรลเลอร์คันนี้ เป็นไงครับ คลาสสิก หล่อครับผมเท่มากครับ เป็นรถที่ย้อนยุคได้ครับผม สวยครับผม ครับผมคลิปนี้ก็ผมขอสวัสดีท่านผู้ชมแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม